เช้านี้เลิกงานแล้วมานอนอยู่บ้านลูกชายจะด้วยว่ามารอรับเอา โซฟา เนาะ
Och här är det någonting som
ตอนนี้โซฟาก็มาแล้วเที่ยงสิบห้าเดี๋ยว Dennis เนี่ยเขาก็จะช่วยประกอบให้เป็นรูปเป็นร่างนะ แล้วก็เดี๋ยว Dennis ก็กลับแล้วเดี๋ยวน้าคงได้นอนต่อเพราะเดี๋ยวน้าจะกลับไปทำงานอีกนะคืนนี้ เพิ่งจะได้นอนถึงชั่วโมงเปล่าไม่รู้เมื่อกี้
Men du kan åka sent, va? Alltså den går ju typ kvart över åtta.
โซฟาประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวทีนี้ก็ประกอบโต๊ะกลางจ้ะ
Jaha, nej.
โต๊ะกลางเนี่ยได้มานานแล้วนะ แต่ด้วยว่าต้องรอโซฟามาก่อนแล้วค่อยประกอบ โซฟาประประกอบเสร็จแล้วนะ เหมือนมันเล็กอะด้วยว่าห้องรับแขกกับห้องครัวเหมือนห้องเดียวกันเนาะ ขยะเต็มอยู่ เดี๋ยวค่อยมาดูมุมกว้างแล้วกันตอนประกอบโซฟาเสร็จ เสร็จแล้วจ้ะ ประกอบเรียบร้อยเนาะ แต่เหมือนแต่โต๊ะกลางเนี่ยจะใหญ่กว่าโซฟามาก ก็เดี๋ยวคงต้องหาแต่เก้าอี้มาตั้งเสริมตรงนั้นนะ จะได้แบบว่าเออ มีที่นั่งสำหรับใครได้อีกหรืออะไรอย่างนี้ แต่เขาก็อยู่กันแค่สองสามคนพ่อแม่ลูกเขาแหละ นี่ Dennis กำลังจะจะ
Var den, var den trådlös eller?
ต่อเครื่องปริ้นให้ลูกชายเขานะ เดี๋ยวว่าจะวางมุมโน้นแหละว่าจะทำไข่เจียวกินบ้านลูกชายมีไข่แฝดเรียบร้อย ที่ตื่นเต้นว่าเป็นไข่แฝดไม่ใช่อะไรหรอกนะ ตั้งจะคือจะทำไข่เจียวใช่ไหมอย่างที่บอก กะว่าจะกินแค่สองลูก เลยกินเป็นสี่ไง ก็เลยแบบตื่นเต้นนิดหน่อยบอกว่ากินไข่เยอะว่ะ แล้วก็กินด้วยกันกับน้ำพริกนะ ส่วนกาแฟเนี่ยของลูกชายเขามีไว้ให้ก็เป็นกาแฟสตาร์บัค แต่นะว่ากลิ่นมันแบบว่าเป็นนมมากไปหน่อยนะ จะไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็นนมนมอย่างนี้นะ เนี่ย รุ่นเนี้ย ไม่โฟกัสละกล้อง เออ เนี่ย Daily Brew อ่ะ แต่ก็ยังไงก็แล้วแต่ ยังไงก็เป็นกาแฟเนาะ บ้านเขาไม่มีที่ ยังไม่มีกาแฟ เอ่อ เรดคัพหรืออะไรอย่างงี้ก็เลยทำไม่ได้ แต่ว่าเขามีแบบนี้ไว้กินก็แก้ขัดกันได้อยู่ ฝนตกรินมีรุ้งกินน้ำมีสองทั้งสองอันเลยมาเที่ยวงานไทยกันจากคุณไทโกเด่นที่น้าบอกเอาไว้เนาะ เอ่อ งานไทยมีวันนี้กับวันพรุ่งนี้ นั่นเขามีดนตรีแล้ว จากมองจากตรงนี้ลงไปนะ คนเยอะมาก แล้วเดินยากมากตรงนี้ก้อนหิน ไม่ใช่สะดุดคว่ำอยู่ตรงนี้ซะก่อน ฉันคนเดียวตลอดไป ไม่รู้เหมือนกัน นะได้มาเป็นเย็นตาโฟจากของ Dennis เนี่ยเป็นต้มยำเนาะ แล้วเขามีให้เลือกอะเส้นเดียว ก็คือเดี๋ยวได้บอกว่ามีให้เลือก ไม่มีให้เลือก มีแค่เส้นหมี่
Det syns på de som de anställda där nere också.
พากันแวะมานั่งดื่มก่อนกลับบ้านจ้ะ
De kan lite deras grejer.
Man kan lite prylar.
มานั่งที่โรงแรม Kungsträdgården ซึ่งโรงแรมนี้ไม่เคยผ่านเลยนะ มานั่งอยู่ข้างบนเงียบสงบมาก Ska vi skåla เนาะ
Mm. Du fick en fransk, en fransk prosecco.
อ๋อ
Cremant heter det. Det är inte champagne för det kommer inte från champagneområdet.
ฮัลโหล
อืม Skål.
อยู่แถวๆกรุงเทพได้เลย อืม
Mm.
อยู่กับแม่
Oh.
เออ
อืม
Kolla. Ska du ta en boll här nu?
แก้วสองจ้ะไหน
Sätt jag längst fram. Fy fan, det var det boll.
อืม
Det jag säger, öppna bak, vi har lite bomb. <laughs>
สวัสดีวันเสาร์ที่ยี่สิบสองจ้ะ เออ น้าเนี่ย น้องชาย Dennis เนี่ยกำลังมารับนะ เพื่อที่จะไปกินข้าวบ้านน้องสาว แล้วที่น้าเอาไปด้วยเพราะเมื่อวานเนี่ยน้าไปได้ทุเรียนนะ มาจากร้านไทย โอ้โห เหม็นมาก แต่เมื่อเช้าน้ากินไปแล้วกล่องน้าซื้อมาสองกล่องเนาะ เออกล่องนึงแบ่งด้วยกันกับลูกชาย แล้วก็อีกกล่องเนี่ยเอาไปบ้านน้องสาว Dennis วันก่อนเคยได้คุยด้วยกันก็บอกว่าเขาไม่เคยลอง ก็เลยซื้อไปให้เขาลองแต่แบบโหกลิ่นแรงมาก แต่เวลากินเนี่ยมันไม่ได้มีกลิ่นเยอะขนาดนั้นนะ กินกำลังดีเลย แล้วก็ถือไวน์ไปบ้านเขาด้วยขวดหนึ่งเออ นั่นแหละไปเลยจ้ะ เพราะเดี๋ยวน้าไม่กล้าถ่ายมากเนาะ อาจจะได้ถ่ายอาหารให้เขาให้ดูว่าเขาเลี้ยงอะไร
Men jag ska ta en tejp.
Mm.
Krediterar bonusen, då ska krediten skickas i tid. Men sen när det gäller de som ska fakturera, då kan det ju ta en och en halv
อืม
Spännande.
månad innan <laughs> fakturan kommer.
Tack så mycket.
Exakt, då, det är ju lite
Trädgården härifrån.
min grej.
Nej, jag längtar till imorgon. Jag är helt sjukt förtjust i Red Dead Redemption två. Så
Mm. Jag har bara spe- jag har spelat det fast det,
nu har jag, nu, nu har jag väl liksom
Åh la la.
bolag hade,
Jag vill bara fylla sätet.
hade, hade råd att flyga.
Där var det.
Det var Qatar, Emirates.
สวัสดีตอนเย็นของวันที่ยี่สิบสี่จ้ะ มื้อเย็นของบ้านนาเนาะวันนี้นะทำขนมจีนน้ำยา ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นใหญ่มากอะ่ะ เออ มันเป็นยี่ห้อใหม่ที่น้าเพิ่งซื้อมาเนาะ เด้งดึงเลยทีเดียวยี่ห้อนี้ แล้วก็ผักก็มีแค่นี้ผักกาดดองกะหล่ำปีซอย แล้วก็ผักชีลาวเนาะ แล้วก็แตงกวาดอง แล้วน้าก็มีกาแฟเย็น อะ ยังไงเดี๋ยวน้าขอไปกินมื้อเย็นก่อน แล้วก็เดี๋ยวได้เตรียมตัวไปทำงานเนาะ ไปจ้าไปทำงานกัน เดินไปขึ้นรถเมล์ที่เซ็นทรัลเนาะ เออน้าไม่ได้เดินทุกกะนะที่ที่ขึ้นไปอ่ะเออบางทีเนี่ยก็ Dennis ขับไปส่งบ้างอะไรบ้างแต่ส่วนใหญ่เราก็เดินนี่แหละ แต่นี่นะก็เลยห้ากะนะก็คือจันทร์อังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็หยุดพักร้อนแล้วจ้า สวัสดีตอนเช้าของวันที่ยี่สิบห้าจ้า นะใกล้ถึงบ้านแล้วนะเมื่อคืนได้ลูกชายคนหนึ่ง ผ่านไปได้ด้วยดีตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ลูกชายก็เออสี่โลเจ็ด กับสามสิบกรัมเออสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเนาะ แล้วแม่เนี่ยไม่มีแผลฉีกขาดเลยมีแบบว่าอาจจะเป็นแผลถลอกนิดนึงตรง เอ่อปากช่องคลอดแค่นั้นแหละแบบไม่ต้องเย็บ เนี่ยตัวใหญ่ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ อ่ะ นั่นแหละเดี๋ยวเมื่อคืน เออจะว่าไปอ่ะงานก็ไม่ได้เยอะนะ แต่แบบโคตรเพลียเลยนั่งรถมาเมื่อกี้ นั่งหลับมาทั้งสองทั้งสองรถรถเมล์เลยเพราะนั่งรถเมล์มาสองสองสองคันเนาะ <laughs> เหนื่อยมาก หวังว่าพอถึงบ้านแล้วคงจะหลับได้นะบางทีนะพอนั่งรถมาเนี่ยยังยังง่วง แต่พอถึงบ้านแล้ว ตาสว่างสิ สวัสดีตอนเช้าวันที่ยี่สิบหกจากวันนี้เงินเดือนออกออกตั้งแต่เที่ยงคืนละ <laughs> ออกมาแล้วแล้วก็หมดไปแล้วด้วย เอ่อตอนนี้ก็ ใกล้จะแปดโมงเช้าแล้วนะน้าเลิกงานสายไปหน่อยวันนี้ด้วยว่า เอ่อเขากำลังเบ่งคลอดอยู่นะก็เลยอยู่ด้วยกันกับหมอผดุงครรภ์ที่ทำงานคู่กันเนาะแต่ว่าเขายังไม่ได้คลอดหรอกคือหมายถึงว่าถ้าเขากำลังเบ่งแล้วเห็นหัว ออกมา แฉลบแฉลบออกมาจากปากช่องคลอดเนี่ยพวกน้าก็จะอยู่กันอยู่เพราะว่า ก็อีกไม่นานก็จะคลอดอะไรแต่ตอนที่ออกมาเนี่ยคือยังไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลยแต่ว่าเขาคงคลอดอีกไม่นานนี่แหละ พอเป็นท้องที่สามเนาะ แล้วเมื่อคืนนะ งานก็โอเคนะมีพอดีพอดีได้ลูกสองคนน่ะลูกสาวก่อนคนแรกเนาะ เอ่อ แล้วก็ คนที่สองเนี่ยเป็นลูกชายคนแรกเนี่ยปากมดลูกปากปากช่องคลอด พูดผิดพูดเพี้ยนอยู่เลยเลยปากช่องคลอดเนี่ยไม่ต้องเย็บเลยไม่ได้ฉีกเนาะ เอ่อแล้วก็คนที่สองเนี่ยเย็บประมาณสักสามเข็มได้มั้งเออไม่มากไม่มาก ก็เป็นท้องสองทั้งทั้งสองทั้งสองแม่เลยนะส่วนคนที่เขากำลังจะคลอดเนี่ยเป็นท้องที่สาม นะ ก็เดี๋ยวนะรอรถเมล์ เอ่ออีกประมาณสิบเอ็ดนาทีนู่นน่ะอืม สวัสดีตอนเย็นของวันที่ยี่สิบแปดจ้าไปไปทำงานกันแล้ววันนี้นะเหมือนจะฝนตก แบบดู เออ น้าเนี่ยก็ยังคงเดิน ไปขึ้นรถ เมที่ข้างบนตรงเซ็นทรัลนู้นนะ เดินมา เกือบเกือบจะทุกกะที่ไปทำงานแหละนั่นแหละแต่ว่ามีเพื่อนเดินเนาะเดี๋ยว Dennis เดินไปเป็นเพื่อน ตอนนี้เขาไปดูรถเขาอยู่ล่ะ ด้วยว่าเขาเนี่ยไม่ได้ขับรถเขาหลายวันแล้วก็เลยว่าไปดูซะหน่อย ว่ายังอยู่ดีไหม เออเพราะว่าแถวเนี้ยบางทีอ่ะมันก็มีขโมยนะ หลังๆเนี่ยขโมยเยอะ วันก่อนเพื่อนบ้านเนี่ยบ้านของเขาเนี่ยขับรถเอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนาะเพื่อนบ้านโดนขโมย พวงมาลัยไป อืม หลังจากที่เขาไปเปลี่ยนพวงมาลัยมาใหม่เขาก็เลยไปจอดข้างใน ในโรงจอดรถด้วยว่าที่เนี่ยมันจะมีโรงจอดรถแต่มันไม่ไม่พอสำหรับทุกคน เอ่อ แล้วในโรงจอดรถของเพื่อนบ้านเนี่ยเขามีโรงจอดรถอยู่แล้วที่หนึ่งแล้วเขาก็จอดอีกคันหนึ่งเอาไว้ข้างนอกคือคือคันที่เขาขับประจำอ่ะก็คือคันใน บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นแหละเขา ขับประจำเขาจอดไว้ข้างนอก แต่หลังจากที่เขา โดนขโมยนั้นไปอ่ะเขาก็เลยเอาไอ้มัสแตงของเขาเนี่ยไปจอดที่ที่ทำงานเนาะเขาเป็นช่างซ่อมรถอะจ้ะเขาก็มีที่จอดรถของเขาอยู่ที่ทำงานอยู่ ก็เลยเอาไอ้มัสแตงนั่นน่ะไปจอดที่ทำงานอยู่ Dennis มาแล้ว แล้วก็ไอ้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ใช้ประจำเนี่ยเขาก็เข้าไปจอดในโรงรถด้วยว่าขโมยมันก็ต้องรู้แหละนึกออกไหมมาขโมยไปแล้วครั้งหนึ่งยังไงเขาจะต้องเปลี่ยนพวงมาลัยใหม่อ่ะ พอเปลี่ยนใหม่ถ้าจอดไปข้างนอกอีกเดี๋ยวมันก็ขโมยอีกอ่ะเขาก็ เออตัดปัญหาเนาะอืม อย่างที่บอกอ่ะเดี๋ยวนี้สวีเดนมันก็ไม่ได้แบบว่า มีความปลอดภัยเหมือนเมื่อก่อนอืม ก็จริงๆแล้วอ่ะ ตั้งแต่พศสองพันสิบห้ามาเนาะเขาก็เปิดรับ ผู้อพยพเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศนี้เยอะ แล้วก็ คือคนดีมันก็มีคนไม่ดีมันก็เยอะนั่นนะ จะไปโทษพวกเขาซะทั้งหมดก็ไม่ได้หรอกแล้วตอนนี้ไหนจึงจะมีเรื่องเผาคัมภีร์ เอ่อของ คน มุสลิมอีกหรืออะไรเงี้ยทั้งๆที่ไม่ใช่คนสวีเดนนะเป็นคนเผาอะเออแต่เขาเผาที่ประเทศนี้ไงพวกทางโน้นเขาก็เหมารวมหมดไม่รู้สมองสมองคิดได้ยังไง นะ จริงๆแล้วอ่ะคนเผาสิต้องเป็นคนผิดแล้วคนที่เผาเนี่ยเผาในประเทศสวีเดนเนี่ยสองคนทั้งสองคนไม่ใช่คนสวีเดนเลย